โอ้โห ประชันความหล่อกันบนเวทีเลยเนี่ย
ขอเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ
เออขอบคุณครับ
เออนึกว่าหลับหมดแล้วอ่ะสวัสดีทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสองหนุ่มหล่อของเราวันนี้ป้ายตรึมเลยมีอันแบบขนาดจัมโบ้เลยนะคะอยู่ด้านนู้น
ครับ อืมอืม
ครับ
รู้ว่าฝั่งนู้นรู้สึกอิจฉาแหวนแหวนไหมครับ
น้องๆคะซับเหงื่อหน่อยไหมคะอุ้ยไม่มีค่าไม่มีกระดาษอะไรเลยตายละเดี๋ยวจะแบบว่าโดนใครเขาเคลี้ยงอะไรมาจากฝั่งนู้นนะคะอุ้ย
เห็นไหม โอ้
เออพี่ดิวครับ
เตรียมมาก็ไม่บอก
ไม่ให้ซับซับให้ผู้หญิงสิไม่ได้ซับให้แก
ขอกระดาษ ผมขอกระดาษ
เออ
แต่ละกรีดโอ้โห
พี่พี่แหวนฮะหยิบหยิบหยิบเชี่ยนหมากขึ้นมาเช็ดหน่อยไหมฮะ
ตายละเดี๋ยวระวังเหม็นอะไรคะคะ เดี๋ยวเถอะ
ยังนะครับ
แอบแอบหลบซ่อนไว้ตรงนี้แหม
ครับ
งั้นพูดคุยกับน้องๆสักนิดหน่อยดีกว่านะคะเกี่ยวกับผลงานตอนนี้มีอะไรอัปเดตให้กับแฟนๆที่นี่บ้างคะ
ก็อ่ะตอนนี้เอากันก่อนแล้วกัน
เอาพี่ดิวก่อนดีกว่าครับผม
อ่ะพี่ เอากันก่อน
อ้าวผมก่อนแล้วกัน
อ่า เอาพี่ก่อนก็ได้
สำหรับผมนะครับอ่ะพี่
พี่ก่อนก็ได้พี่ก่อนก็ได้
อ่ะตรงพี่ก่อนเนี่ย
ใช่
ครับพี่ดิวครับ
ครับผม
เอาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าฮะ
ก็
อ่ะ
ครับผมตอนนี้มีซิงเกิลที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงว่าความห่วงใยจากใครบางคนประกอบละครเรื่องคนเถื่อนครับผมก็จบไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังขอก็ได้อยู่ครับผมแล้วก็เป็นพิธีกรรายการ
อืม ค่ะ
Star Club ครับ
โอ้
อ๋อ
เลิศอ่ะ
นะครับผม
กัน
ครับ
กันครับ
บ้าง
ของไอ้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับผมชื่อเพลงว่าอาจเคยเป็นคนไม่ดีครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดคือมีละครเวทีนะครับสี่แผ่นดิน
ครับ
The Musical นะครับผมรับบทเป็นคุณเปรมครับผม
อืม
อืม
คุณเปรมแม่พลอย
คุณเปรมคุณเปรมคุณเปรม
พอเปรมนะฮะ
แหม
เอาวันนี้เขาบอกว่ามีของมาประมูลด้วยทั้งสองท่านนะครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ครับ
จัดมาเลย
ก่อนประมูลก่อนประมูล
เป็นอะไรเป็นอะไร
ก่อนประมูลผมก็มีละครเวทีรับบทคุณปลวก
อะไรครับ
เฮ้ย
คุณเปรมคุณโปรด
เฮ้ย
คุณปลวก
เอ๊ะเรื่องอะไร งงนิดนึงอ่านี่ไหนอธิบายถึงโอ้โหแล้วมีทิชชู่แถมด้วยเสื้อตัวนี้มีที่มาอะไรยังไงไหนอธิบายให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
โอ้ย
เสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อที่ผมออกแบบเองครับผม
ออกแบบเองเลยว้าว
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วคือมีจุดประสงค์การออกแบบคือออกแบบเพื่อหารายได้ช่วยน้ำท่วม
อืม
ใช่ครับผมแล้วว่าตอนนี้เนี่ยของหมดสต็อกครับ
จริงเหรอ
แล้วเหลือตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่า
ตัวสุดท้าย
ตัวแทบจะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่รีบเอาไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะได้อีกเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้โรงงานทำเสื้อน้ำท่วมแล้ว
อืม
อ๋อ
ใช่
เวรกรรม เวรกรรมก็ตรงนี้
นะครับ
ครับ
ตายตายตาย
อันนี้ดีไซน์ไปเลยฮะเรียนตอนสมัยเรียนมปลายหรือเปล่าฮะ
ครับผม คือ ไม่ไม่คือตอนนี้เนี่ยคือแต่ละคำลองสังเกตดีๆจะเป็นคำว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับผมและทุกคนเนี่ยรวมกันเป็นคนไทยและทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันและทุกคนคนไทยทุกคนจะทำให้ประเทศเป็นประเทศได้ก็เพราะทุกคนร่วมมือกัน
อ๋อ ครับ
โอ้โห
โอ้
คอนเซ็ปต์คนเด็ดอะ
ย ขนลุก
แล้วออกมาเป็นสีธงชาติไทย
ฮะหนาวเหรอ
ปวดท้องพี่
อ้าว
อ่าโอเค
เอาปวดท้องก็ถูก
ไปไปไปส้วมกันเลยปะ
อะ
อย่าง
รอเลยนะ
กลับมาดิตายละ
แล้วของกันล่ะครับ
อ่ะ
ของการนี่คือจะบอกว่าสังเกตได้จากกลิ่นนะฮะเพราะว่า
อ้าว
ใส่นอนกลิ้งไปกลิ้งมา
ใส่บ่อยมากนะครับตอนที่อยู่ตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์นะครับผมใคร
จริงหรือเปล่า
ครับ
ที่ติดตามดูรายการเดอะสตาร์เนี่ยจะเห็นว่าการใส่เสื้อตัวนี้บ่อยมาก
อ๋อ
นะครับผมก็เป็นที่มาที่เป็นเสื้อตัวโปรดแล้วกันครับ
อื
อืม
ม
อ่า
อ่ะเราเริ่มประมูลกันเลย
เริ่ม
ครับ
ละกันเริ่มต้นที่อ่ะเสื้อยืดของน้องดิวก่อนละกัน
ของผมเนี่ย ราคาขายเลยแล้วกันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อ่ะราคาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่านี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาประมูลกัน
ใช่ ใช่แล้ว
มีใครที่ให้ราคามากกว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไหมคะ
ชูมือเลยครับ
เราจะเห็นเขาได้ยังไงอะพี่
ยกมือขึ้นมาเลย
ไหนอะไหน
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเดินไปข้างหน้านิดนึง
อาจจะอยู่ไกลมากเรามองไม่เห็นนะคะ
ไหนอะ
กระโดดเลยก็ได้ฮะอยู่ตรงนู้นเลยเหรอไหนไหนยกมือเห็นโดดเร็ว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 
วิ่งมาโอ้โหป้ายไฟ
เออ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 
อ่ะอ่ะกวักมืออยู่ตรง
ใหญ่มาก
อุ้ยขอบคุณครับเท่าไหร่ครับ
นู้นตรงนู้น
ห้าร้อย
ห้า
ห้าร้อย
บาท
ร้อยบาทแล้ว
บาทอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับแฟนของน้องกันน่ารักมาก
อ่ามีใครมากกว่าห้าร้อยบาทไหม
ผมมีผมมีผมมีสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผม
นั่นก็
อะไรฮะ
คือเสื้อตัวนี้เนี่ยกันเรากางเสื้อออกมาสิอ่า
คือ
และถ้าเกิดเราใส่คู่กันนะครับนี่
อ้า
มันเป็นอะไรที่เข้ากันดีมากนะมันเป็นอะไรที่เข้ากันดีมากนะครับ
โอ้โห โอ้
เออ
ผม
โหนี่
มันเข้ากันตรงไหนครับพี่
วิญญาณนักขายมากเลยอ่ะ
เข้ากันสิเข้ากันช่วยเข้ากันนิดหนึ่ง
โอเค เข้ากันครับ
เออ
ขายของเก่งมากฮะน้องทั้ง
อ่ามันเข้ากันดี
ดูดีทีเดียว
สองคน
มากมันเข้ากันดีมาก
มองไกลๆเข้ากันได้อยู่ก็ต้องช่วยช่วยเชื่อกันนิดนึงนะคะ
ครับ ได้ครับ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ประมูลคู่ไปเลยก็ดีอ่า
เออดีนะดีนะดีนะโอ้
ว้ายว้ายอัปริวค่ะมีใครที่จะให้
ประมูลคู่ไปเลยไหม
ได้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 
ประมูลคู่ไปเลยไหมแหวน
คู่เลยไหม
ผมว่ายินดียินดี
เอา
เออ
เออเออ
คู่เลยจัดเต็มเลยนะคะอ่าประมูลคู่เลยเสื้อยืดพร้อมเสื้อคลุมนะคะต้องใส่คู่กันถึงจะดูดีเลิศประเสริฐศรีวิชตระกูล
ครับครับ คิส อันนี้ อันนี้แล้วแต่ว่าคนประมูลจะคิดเช่นไรนะครับผมว่าจะประมูลเสื้อกันแถมเสื้อ DEW นะครับผมหรือประมูลเสื้อ DEW แถมเสื้อกันก็ได้
อ่าจัดไปนะคะ
อ่า อ่ะราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้ว
มีใครตอนนี้มาเป็นแพ็คคู่แล้วนะคะตอนนี้อ่ามีใครที่จะให้ราคามากกว่าห้าร้อยบาทไหมคะ
ได้สองตัวเลย สองตัวนะครับของศิลปินเราทั้งสองท่านนะครับ
สองตัว
มากกว่าห้าร้อยยกมือ
เอ๊ะ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
สองพันบาท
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 โอเค
อ๋อ
อ่า
อ่า เอาเซ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับสองพัน
อ่าเดี๋ยวเราเดินไป